ก็ต้องบอกว่าเวทีดีเบตที่บอกว่า 3 เวทีเป็นอย่างน้อยนี่คือเฉพาะประเด็นด้านสาธารณสุขนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมามีการจัดเวทีดีเบตกันรายประเด็นรายย่อยแต่ว่าในส่วนของสาธารณสุขเนี่ยเราได้เห็นความแตกต่างจากการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมาปี 69 นี่เราเห็นว่าพรรคการเมืองเนี่ยลงรายละเอียดในเรื่องของปัญหาบัตรทองกันมากขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะได้เห็นกระแสดราม่าในเรื่องของโรงพยาบาลขาดทุนแล้วก็กลุ่มผู้ใช้บริการหรือว่ากลุ่มผู้ป่วยเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องว่าได้รับบริการแย่ลงเป็นสาเหตุจากอะไรเป็นสาเหตุจากที่โรงพยาบาลไม่สามารถจะมีเงินไปสนับสนุนทำให้คุณภาพการให้บริการแย่ลงหรือไม่นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไปพูดคุยกันในวงเวที Policy Forum ซึ่งจัดโดยไทย PBS ในหัวข้อปฏิรูประบบสุขภาพด้วยเหมือนกันผู้ให้บริการเขาก็สะท้อนนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยไปโรงพยาบาลเมื่อก่อนคุณหมอนัด3เดือนครั้งแต่ตอนนี้นัดถี่ขึ้นคุณหมอที่อยู่ในฝั่งผู้ให้บริการก็มาตอบนะครับว่าปัญหาเป็นแบบนี้เพราะว่าโรงพยาบาลขาดทุนครับไม่มีเงินที่จะเอาไปซื้อยาทำให้สต็อกยานั้นขาดเหลือไม่สามารถที่จะ support ให้กับผู้ป่วยได้เต็มที่ในขณะเดียวกันก็มีข้อมูลอีกฟากหนึ่งจากฝั่งสปสช.ที่เอาข้อมูลรวมมาให้ดูว่าจริงๆแล้วเงินบำรุงไม่ได้ติดลบขนาดนั้นลองไปฟังบางช่วงบางตอนของวงพูดคุยดีเบตที่เปิดการมีส่วนร่วมทั้งภาคประชาชนและฝ่ายการเมืองมานั่งพูดคุยกันครับ
เรื่องของยาเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเมื่อก่อนนะฮะ ผู้ป่วยบางคนหรือหลายคนเนี่ยเคยไป3เดือนรับยาครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้15วันต้องไปรับยาครั้งหนึ่งนะครับแล้วมันเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มความลำบากโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะฮะอันนี้คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่อาจจะดูมันอยู่ ในปัญหาเล็กๆแต่มันคือปัญหาใหญ่ของระบบการบริการผู้ป่วยนะฮะที่จะเข้ารับการรักษาทั้งสองกองทุนครับ
แล้วเราเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเมื่อก่อนรับ3เดือนตอนนี้ได้15วันต้องไปรับทีเนี้ยเรา
ครับ อ๋อ
ได้เคยได้คำตอบไหมครับ
ยังไม่เคยได้รับคำตอบครับเพราะว่าท้อซะก่อนครับ
อาจารย์ที่คนไข้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาได้รับยา3เดือนหมอนัด3เดือนครั้งแล้วเขาต้องไปทุก15วันนี้มันเกี่ยว
ครับ ก็
กับเรื่องเงินด้วยไหมอาจารย์หรือทำไมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าบริษัทยาครับ เขาบอกว่าถ้าไม่จ่ายหนี้เขายังไม่ส่งยาให้ นะครับ มันทำให้ยาที่มีในสต็อกมันลดลง พอลดลงปุ๊บเราจะให้3เดือนคนนี้ แล้วคนอื่นที่มาหลังจากเราไม่ได้ยาเนี่ยมันเป็นแบบนั้นก็เลยต้องเฉลี่ยผมว่านี่เป็นปัญหาที่โรงพยาบาลบริหารจัดการนะครับ คนไข้อาจจะไม่ทราบนะครับเราก็จริงๆถ้าโดยจริงๆนะหมอเนี่ยนัดนานก็ดีๆให้ลดภาระ เรารู้สึกว่ามัน ใกล้ที่จะวิกฤตมากๆจนคิดว่าจะรับไม่ไหว คิดว่าจะรับไม่ไหวเราเลยส่งสัญญาณเตือนครับ เราขออนุญาตส่งสัญญาณเตือนตอนนี้ยังไม่เจ๊งหรอกครับเงินที่อาจารย์บอกว่ามันยังมีอยู่ มันเป็นลูกหนี้ที่ยังแปลงเป็นเงินสดไม่ได้ครับอาจารย์ พอแปลงเป็นเงินสดไม่ได้เราไม่สามารถจะจ่ายบริษัทยาได้ครับ เราไม่สามารถจะจ่าย OT น้องๆเราไม่สามารถจะจ่ายค่าจ้างได้ ซึ่งต้องจ่ายทุกเดือน
แล้วถ้าดูตัวเลขเนี่ยตอนที่มีการกระพือข่าวว่าโรงพยาบาลขาดทุนขั้นวิกฤต200 กว่าแห่งเนี่ยนะฮะพอไปดูตัวเลขจากข้อมูลจริงแล้วเนี่ยมีขาดทุนอยู่ประมาณ13แห่งเท่านั้นเองแล้วขาดทุนตัวเลขไม่ได้มากอย่างที่ว่านะฮะสถานะเงินบำรุงของตอนที่เริ่มบัตรทองเนี่ยนะฮะเงินบำรุงของโรงพยาบาลสังกัดสถาบันบำรุงสาธารณสุขเนี่ยมีรวมแล้วเนี่ยหลักร้อยล้าน แต่ปัจจุบันนี่มีเหลืออยู่หลักหมื่นล้าน นะฮะเพราะฉะนั้นบอกว่าขาดทุนเนี่ยไม่จริงหรอกครับ มีการเพิ่มให้บริการต่างๆแต่ไม่เพิ่มเงินก็ไม่จริงทุกรายการเวลาจัดทำงบประมาณเนี่ยจะเพิ่มอะไรต่างๆเนี่ยพิจารณาอย่างรอบคอบมากนะฮะดูว่า ถ้าจะเพิ่ม ยาตัวหนึ่งหรือว่าวิธีการรักษาแบบหนึ่งเนี่ย มันปลอดภัยไหมและมาได้ผลจริงหรือเปล่าแล้วเขาจะดูต่อไปว่ามันคุ้มค่าไหมแล้วจากนั้นดูว่ามีภาระงบประมาณเท่าไหร่เพราะทุกรายการเป็นอย่างนี้หมดครับระบบบัตรทองเพราะนั้นจึงสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีที่สุดในโลก
ปัญหาเรื่องโรงพยาบาลขาดทุนที่เป็นดราม่ากันมาอย่างยาวนานนะครับเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเมื่อพูดถึงบัตรทองนะครับแต่ว่าเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งที่สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างว่ากองทุนบัตรทองกำลังมีปัญหาในเรื่องการบริหารจัดการกองทุนหรือไม่นะครับทำให้สิ่งที่จำเป็นนั้นถูก ประสบปัญหาขาดแคลนแบบนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทีมข่าวของเราเลยต้องไปดูหน้างานนะครับคือเราต้องลงไปคงต้องลงไปดูที่โรงพยาบาลกันจริงๆว่าเขามีปัญหาอะไรยังไงบ้างมีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับที่ถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียว่ามีการปรับปรุงห้องพิเศษห้องผู้ป่วยในเนี่ยดีเลยดีพอๆกับของโรงพยาบาลเอกชนเลยเราก็เลยไปถามคุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งนี้ว่าการปรับปรุงแบบนี้เนี่ยท่ามกลางกระแสโรงพยาบาลขาดทุนเนี่ยคุณหมอเอาเงินมาจากที่ไหนแล้วทำไมจะต้องปรับปรุงให้มันดีขนาดนี้น่าสนใจนะครับว่าผู้บริหารโรงพยาบาลแห่งนี้บอกว่าในเวลานี้ระบบสาธารณสุขต้องเดินคู่ไปทั้งการยกระดับคุณภาพบริการการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ป่วยแล้วก็ยกระดับศักดิ์ศรีของผู้ป่วยไปพร้อมๆกันในขณะเดียวกันการบริหารจัดการภายใต้การเงินที่จำกัดก็เป็นประเด็นหนึ่งที่โรงพยาบาลต้องหาทางรอดด้วยเหมือนกันลองไปติดตามจากรายงานครับ อาคารหอผู้ป่วยในถูกปรับปรุงใหม่ดูสะอาดทันสมัยและเป็นระเบียบมากขึ้น โรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเลือกใช้ห้องพิเศษเป็นอีกหนึ่งช่องทางสร้างรายได้เสริมเพื่อพยุงการบริหารจัดการในภาวะงบประมาณจำกัด
เอกชนอาจจะต้องติด
นี่คือหอผู้ป่วยพิเศษรวมที่ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองต้องจ่ายเพิ่ม 600 บาทต่อคืน ขณะที่ประกันสังคมจ่ายเพิ่ม 300 บาทต่อคืน ส่วนสิทธิข้าราชการเบิกได้ สำหรับผู้ใช้บริการสิ่งที่เปลี่ยนไปคือประสบการณ์การรักษาที่แตกต่างจากภาพจำของโรงพยาบาลรัฐ
นอนมานอนพักเนี่ย3 คืนแล้วค่ะป่วยเป็นด้วยโรคเบาหวานกำเริบคือมีแผลเป็นแผลขึ้นมาถ้าเรามาเฝ้า ถ้าเป็นห้องพิเศษรวมก็ดีอะค่ะพิเศษรวมเขาก็ดีแต่ว่าฉากเฉือกกั้นอะไรไม่มีก็คือเป็นเตียงแบบเห็นหน้ากันอย่างเงี้ยค่ะแต่ แล้วมันก็ไกลไกลพยาบาลที่เนี่ยเขามีห้องพยาบาลอยู่ตรงเนี้ยสามารถที่จะสื่อสารกันได้รวดเร็วคนที่เขามีกำลังได้มากกว่ามันน่าจะ ไม่รู้นะในความรู้สึกอะ น่าจะเพิ่มแต่บางคนเขาก็น่าจะอยู่ที่ตรงนี้30 บาทแต่ใจเราเนี่ยเราว่าน่าจะเพิ่มเพราะการบริหารจัดการของโรงพยาบาลเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ขณะที่โซนผู้ป่วยนอกก็ถูกปรับปรุงไม่ต่างจากโรงพยาบาลเอกชนเช่นกัน เพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนให้เข้ามาใช้บริการให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีของผู้ป่วย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยบอกว่าถ้าไม่พัฒนาตัวเองไม่หาช่องทางสร้างรายได้เสริมสุดท้ายโรงพยาบาลเล็กๆก็จะค่อยๆหายไป
มองกลับไปเนาะอันเนี้ยลดความเหลื่อมล้ำนะครับเพราะว่าอย่างน้อยอันดับแรกคือเป็นทางเลือกนะครับเพราะว่า บริบทของโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยนะครับช่วงที่ผมเห็นมาเนี่ย เมษาพฤษภานี่ร้อนมากนะครับทุกคน เข้ามานี่ขอเตียงพิเศษเลยนะครับ อันเนี้ยส่วนหนึ่งที่อยู่ในใจของพวกเราบอกว่า น่าจะมีห้องพิเศษได้เพียงพอนะครับเป็นการเสริมรายได้ด้วยส่วนหนึ่งเนาะ
ตอนนี้ถึงจะติดลบหรือยัง
ยังครับ
ยังโอเคอยู่แต่แนว
ยังโอเคอยู่ก็ถ้าแนวโน้มเราไม่พัฒนาตัวเองก็คงจะค่อยๆลบไปเรื่อยๆ
คือผมว่าสปสชมันบานปลายไปเรื่อยอะแล้วกองทุนมันย่อยมากเกินไปมันอาจจะต้องมา retreat กันใหม่อะถอยหลังกลับมา reset กันใหม่ว่าเอ้ย เอาเงินก้อนแรกไปก่อนเหมาจ่ายคือ ถ้าโยนไปทั้งก้อนผมว่าจะรอดหมดนะทีนี้กลับมาถือเองแล้วแบ่งย่อยๆๆปุ๊บกลายเป็นไม่รอดซะงั้น แต่ถ้าคุณโยนไปทั้งก้อนเลยมันก็ ผมว่ารอดหมดนะเพราะว่าเม็ดเงินค่าหัวเนี่ย มันน่าจะพอไงเราถึงมองว่ามันน่าจะพอ ไม่น่าขาดทุน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยตั้งข้อสังเกตว่ากองทุนบัตรทองถูกแบ่งย่อยมากเกินไปเงินถูกกันไว้หลายระดับสุดท้ายถึงพื้นที่จริงเหลือไม่เท่าไหร่แต่ยอมรับว่าสิทธิบัตรทองเป็นหลักประกันสำคัญที่ทำให้ประชาชนไม่ล้มละลายจากค่ารักษาแต่ในฝั่งผู้ให้บริการก็จำเป็นต้องมีงบประมาณเพียงพอเพื่อไม่ให้ทุกโรงพยาบาลต้องแข่งขันแย่งชิงทรัพยากรจากก้อนงบเดียวกัน ข้อสังเกตจากอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยซึ่งตอนนี้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีก็พูดชัดเจนนะครับว่ากองทุนบัตรทองเนี่ยมันซอยย่อยมากเกินไปหรือไม่แล้วก็ทำให้สิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้เงินอย่างกลุ่มผู้ป่วยในโรงพยาบาลนั้นไม่ถูกใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าเอาเงินไปลงในกองทุนอื่นๆยกตัวอย่างนะครับเช่นหน่วยนวัตกรรม7หน่วยที่เรียกว่า7นางฟ้ารับยาฟรีที่ร้านยาอันนี้ก็มีข้อถกเถียงว่ามันจำเป็นหรือไม่นะครับการขยายสิทธิ์รักษาทุกที่กับแบบนั้นเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาได้ประโยชน์จากหน่วยนวัตกรรม7หน่วยก็บอกว่ามีประโยชน์อย่างคนที่ต้องการจะทำฟันเมื่อก่อนใช้สิทธิ์บัตรทองต้องไปทำที่โรงพยาบาลเท่านั้นแต่ว่าพอมีหน่วยนวัตกรรมเนี่ยก็ไปทำที่คลินิกได้บัตรทองก็จ่ายให้ร้านยาก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นการชั่งน้ำหนักว่าอะไรจำเป็นหรืออะไรไม่จำเป็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการบัตรทองเพื่อให้สิ่งที่มันที่เรียกว่าจำเป็นมันถูกได้ใช้
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นเรื่องผู้ป่วยในเนี่ยมันควรจะมีตลอดแต่ก็จะเห็นว่าขาดแคลนตลอดเหมือนกัน
ครับและในส่วนของฝากฝั่งพรรคการเมืองเองล่ะครับณเวลานี้เนี่ยน่าจะระดมการลงพื้นที่ไปหาเสียงรวมถึงการนำเสนอนโยบายด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิรูประบบบัตรทองหลังจากนี้นะฮะอย่างที่บอกว่านอกจากงบประมาณจะเอามาจากไหนยังมีเรื่องของชุดสิทธิประโยชน์หลังจากนี้ที่ประชาชนอยากจะได้ซึ่งค่อนข้างแตกต่างหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหรือว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องของฮอร์โมนด้วยลักษณะหลังจากนี้เนี่ยดูแล้วแต่ละพรรคการเมืองมีการนำเสนอชุดอะไรยังไงบ้างครับ
ทุกคนก็บอกว่าดูจากข้อเสนอรอบนี้จากพรรคการเมืองเนี่ยดูเหมือนว่าหลังเลือกตั้งบัตรทองคงจะเปลี่ยนใหญ่แน่ๆนะครับดูจาก4พรรคที่มาร่วมเวที
ครับ
ของไทย PBS เนี่ยถ้าเอาในหมวดของการแก้โรงพยาบาลขาดทุนเนี่ยพรรคประชาชนบอกว่าจะต้องมีงบ buffer กองทุนหรือเรียกว่าเป็นงบกันชนกองทุนบัตรทองก็คือไม่ให้มันต้องติดลบแต่ว่าเราจะมีงบก้อนหนึ่งมากันเอาไว้ในขณะที่ภูมิใจไทยบอกว่าจะรื้อระบบการเงินหมดเลยงบเหมาจ่ายเนี่ยจะต้องไม่รั่วไหลระหว่างทางเพราะว่าทางภูมิใจไทยเขามองว่าเงินมันลงไปที่โรงพยาบาลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่ามันไปรั่วไหลอยู่ในโครงการอื่นๆหรือไม่อันนี้ภูมิใจไทยก็ว่ามาแบบนี้นะครับในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าคงจะต้องเน้นการสื่อสารกับผู้บริหารแล้วก็คนหน้างานไม่ใช่แค่การเอาเงินถมไปอย่างเดียวแต่อาจจะต้องมีการปรับพฤติกรรมสร้างน้ำซ่อมด้วยส่วนเพื่อไทยครับเพื่อไทยที่เป็นเจ้าเก่าของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เป็นคนริเริ่ม30 บาทเนี่ยก็บอกว่ามีปัญหาจริงและหลังจากนี้ก็จะใช้ AI มาเชื่อมข้อมูลเพราะมองว่าข้อมูลเนี่ยสำคัญถ้าเปิดข้อมูลมาทั้งหมดก็จะได้เห็นว่าต้นทุนของโรงพยาบาลจริงๆมีเท่าไหร่ผู้ป่วยต้องการอะไรจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้มาออกแบบชุดสิทธิประโยชน์ให้ได้ตรงตามสิ่งที่สังคมต้องการแล้วก็หมด หมดปัญหาเรื่องข้อถกเถียงว่าอันนี้จำเป็นหรืออันนี้ไม่จำเป็น แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนสนใจก็คือว่าแล้วหลังจากนี้เนี่ยถ้าเงินบัตรทองไม่พอเนี่ยหรือว่ามีปัญหาเรื่องคุณภาพบริการเนี่ย
ครับ
ทางเลือกอย่างที่เราเห็นโรงพยาบาลไปเมื่อสักครู่เขาปรับปรุงห้องจะเป็นได้ไหมอันนี้คือโมเดลของการร่วมจ่าย
ครับ
ทุกพรรคก็บอกเลยว่าถ้าเข้ามาเป็นก็จะไม่ให้มีการร่วมจ่ายแต่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่ายอมรับของการร่วมจ่ายอันนี้ก็จะเป็นอีกทิศทางหนึ่งของระบบหลักประกันที่เราบอกว่าอยากจะให้มันทั่วหน้าเรื่องร่วมจ่ายก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะตามมาหลังจากนี้ครับ
ครับ ครับ